พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย จตุกกนิบาต 2 จรวรรค 2 ศีลสูตร ว่าด้วยบุคคลผู้มีศีล 12 ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงมีศีลสมบูรณ์ มีปาฏิโมกข์สมบูรณ์ สำรวมด้วยการสังวรในปาฏิโมกข์ เพียบพร้อมด้วยอาจาระและโคจร มีปกติเห็นภัยในโทษแม้เล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายเถิด เมื่อเธอทั้งหลายมีศีลสมบูรณ์ มีปาฏิโมกข์สมบูรณ์ สำรวมด้วยการสังวรในปาฏิโมกข์ เพียบพร้อมด้วยอาจาระและโคจร มีปกติเห็นภัยในโทษแม้เล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย จะมีกิจอะไรที่ควรทำให้ยิ่งขึ้นไปอีกเล่า ถ้าภิกษุผู้กำลังเดินอยู่ ปราศจากอภิชฌา ในวงเล็บเพ่งเล็งอยากได้ของเขา พยาบาทในวงเล็บความคิดร้าย ละถินมิทะ ในวงเล็บความหดหู่และเสื่องซึม อุทธัจจะกุกุจจะในวงเล็บความฟุ้งซ่านและร้อนใจ วิจิกิจฉาในวงเล็บความลังเลสงสัย ได้ ปรารภความเพียรไม่ย่อหย่อน มีสติตั้งมั่นไม่หลงลืม มีกายสงบไม่กระสับกระส่าย มีจิตแน่วแน่ เป็นสมาธิ ภิกษุแม้กำลังเดินอยู่ ผู้เป็นอย่างนี้มีความเพียร มีโอตตัปปะ เราเรียกว่าผู้ปรารภความเพียร อุทิศกายและใจต่อเนื่องตลอดไป ถ้าภิกษุผู้กำลังยืนอยู่ ปราศจากอภิชฌา พยาบาท ละถีนมิทะ อุทธัจจะกุกุจจะ วิจิกิจฉา ได้ ปรารภความเพียร ไม่ย่อหย่อน มีสติตั้งมั่น ไม่หลงลืม มีกายสงบ ไม่กระสับกระส่าย มีจิตแน่วแน่ เป็นสมาธิ ภิกษุแม้กำลังยืนอยู่ ผู้เป็นอย่างนี้มีความเพียร มีโอตตัปปะ เราเรียกว่า ผู้ปรารภความเพียร อุทิศกายและใจต่อเนื่องตลอดไป ถ้าภิกษุผู้กำลังนั่งอยู่ ปราศจากอภิชฌา พยาบาท ละถินมิทะ อุทธัจจกุกุจจะ วิจิกิจฉาได้ ปรารภความเพียร ไม่ย่อหย่อนมีสติตั้งมั่นไม่หลงลืม มีกายสงบ ไม่กระสับกระส่าย มีจิตแน่วแน่ เป็นสมาธิ ภิกษุแม้กำลังนั่งอยู่ ผู้เป็นอย่างนี้ มีความเพียรมีโอตตัปปะเราเรียกว่าผู้ปรารภความเพียร อุทิศกายและใจต่อเนื่องตลอดไป ถ้าภิกษุผู้กำลังนอนตื่นอยู่ ปราศจากอภิชฌาพยาบาท ละถินมิทะอุทธัจจะกุกุจจะ วิจิกิจฉาได้ ปรารภความเพียรไม่ย่อหย่อน มีสติตั้งมั่นไม่หลงลืมมีกายสงบ ไม่กระสับกระส่ายมีจิตแน่วแน่ เป็นสมาธิ ภิกษุแม้กำลังนอนตื่นอยู่ ผู้เป็นอย่างนี้มีความเพียรมีโอตตัปปะ เราก็เรียกว่าผู้ปรารภความเพียร อุทิศกายและใจต่อเนื่องตลอดไป ภิกษุควรเดินสำรวมยืนสำรวมนั่งสำรวมนอนสำรวม คูเข้าสำรวมเหยียดออกสำรวม พิจารณาความเกิดและความดับแห่งธรรมขันธ์ ทั่วภูมิเป็นที่อยู่ของสัตว์ทั้งชั้นบน ชั้นกลางและชั้นต่ำนักปราชญ์ทั้งหลายเรียกภิกษุเช่นนั้น ผู้ศึกษาข้อปฏิบัติสมควรแก่ความสงบใจ มีสติอยู่ทุกเมื่อว่า ผู้อุทิศกายและใจต่อเนื่อง ศีลสูตรที่สองจบ บันทึกท้ายสูตร คำว่าสังวรในปาฏิโมกข์ มีอธิบายแต่ละคำดังนี้ สังวร หมายถึงการไม่ละเมิดทางกายทางวาจา ปาติโมกข์หมายถึงศีลสิกขาบท ที่เป็นเหตุให้ผู้รักษาหลุดพ้นจากทุกข์ คำว่าอาจาระ หมายถึงการไม่ล่วงละเมิดทางกาย การไม่ล่วงละเมิดทางวาจา การไม่ล่วงละเมิดทางกายและทางวาจา หรือความสำรวมศีลทั้งหมด คือการไม่เลี้ยงชีพด้วยอาชีพที่ผิด ที่พระพุทธเจ้ารังเกียจ เช่น ไม่เลี้ยงชีพด้วยการให้ไม้ไผ่ ให้ใบไม้ ดอกไม้ ผลไม้ เครื่องสาร ไม้สีฟัน ไม่เลี้ยงชีพด้วยการทำตนต่ำกว่าคฤหัสถ์ด้วยการพูดเล่นเป็นแกงถั่ว ในวงเล็บจริงบ้าง ไม่จริงบ้าง ไม่เลี้ยงชีพด้วยการเลี้ยงเด็กและการรับส่งข่าว คำว่าโคจรหมายถึงสถานที่เที่ยวไปของภิกษุ ซึ่งไม่มีหญิงแพทย์สยาในวงเล็บโสเภณี ไม่มีหญิงม่ายไม่มีสาวเทื้อ ในวงเล็บสาวแก่ ไม่มีบัณฑะ ไม่มีภิกษุณี ไม่มีร้านสุรา ไม่เป็นสถานที่ต้องคลุกคลีกับพระราชา มหาอมาตย์และพวกเดรัจฉี ตรงกันข้ามต้องเป็นสถานที่ของตระกูล ที่มีศรัทธาเลื่อมใส เป็นดุจบ่อน้ำ รุ่งเรืองด้วยผ้ากาสาวะ อบอวลด้วยกลิ่นหรือสี มุ่งหวังความผาสุกแก่ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา เป็นสถานที่ที่ภิกษุสำรวมอินทรีย์หก งดเว้นการขวนขวายในการดูการละเล่นที่เป็นข้าศึกแก่กุศล เช่นการฟ้อน ขับร้อง ประโคมดนตรี หรือหมายถึงสติปัฏฐานสี่ คำว่าธรรมขันธ์ในที่นี้หมายถึงขันธ์ห้าในวงเล็บ คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ